และนี่ก็คือนมชมพูเย็นของเราหนึ่งแก้วนะครับผมโคตรน่ากินนะครับผมอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมถ้าได้นมชมพูเย็นๆสักหนึ่งแก้วน่าจะดีนะครับผมไปดูส่วนผสมกันครับและนี่ก็คือส่วนผสมของเราในวันนี้นะครับผมทำแก้วนี้พอ มาเริ่มกันเลยครับผม ปิดท้ายด้วย และนี่ก็คือนมชมพูเย็นของเราหนึ่งแก้วนะครับผมโคตรน่ากินนะครับผมมาครับพร้อมกินเฮ้ยอย่า
หมอเบาหวานไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับผมวันนี้เราจะมากินนมชมพูเย็นสี่ลิตรนะครับต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมได้นมชมพูเย็นหนึ่งแก้วนี่โคตรฟินนะครับผมนี่
เอาช้อนมาตักกันและนี่คือช้อนของเรา
กินแบบนี้ก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ cardio แล้วก็คุมอาหารด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้อาหารเสริมตัว